สบายดีพี่น้องอะทูเนี่ย
สบายดีป่าลุง
อะนบนบนบ ทู เนี่ยนั่นดีไปกันนั่นดี อะทูเนี่ยเสียงบักเทปเลยเหรอเสียงบักเทปน่ะแต่
แค่มันห้องได้แล้วลูกประเทศ
บ่เคยบ่กล้า
เสียงบักเทปเลยเหรออ่า แมวดิ
ยังแมวห้องได้ไรแมวอ่ะ หืม
พาดพี่น้องเอ้ยห้องก่อนเลิกแต่แทกตาดินพี่น้องแทกตาดินหน้า ยังบ่ ข้างหัวนี่ยังบ่แล้วสองเจ้านะ แต่บุญมีครับผู้ทิศกันอะไรจะคงไป ไอ้น้องเขาไม่เท้าโทสาธานี่แหละ
มาลงกัน
บ่ลงกันบุญมีแล้วบ่ลง บ่ยอมบ่ยอมกัน
ไปพี่น้อง กินข้าวแล้ว
เลยบ่แล้วปาไว้ซะก่อน แล้วก็คันแม่นคันแม่นแล้ว ตัวนี้ก็
บังก็ครับ
คันแม่นแล้วตัวนี้ก็ได้อัน ซาซาเอ้ยได้อัน ได้ไปเบิดแล้วนะแถวนี้นะ อันนี้ข้าแต่สอง คนนี่ข้าแต่ตาบุญมีนี่แหละ ของเจ้านี่คันแม่นอันเอาตามเราแทกนี่ก็ได้แล้ว แต่ทิศอัน
มาไข่เรื่องร้อยกินบ่ได้
ตัวต่อของเจรังกับบุญมีนี่แหละตัวบุญมีนี่แหละ จะของไปจันทาบ่
ไม่เห็นท่าบอก
จันทาบ่
อืม
เราบ่ได้อยู่ในบ้านนี่บ่
อืม
เราอยู่ไส
เราไปเอาร้านให้
อยู่เวียง
ลูกสาวเราอยู่ไทย
อยู่ไทยหรืออยู่เวียง
ลูกสาวเอาผัวอยู่ไทยแต่ลูกชายอยู่ยกอยู่ใช้อยู่เวียงเพื่อนฉัน
อยู่เวียงบ่ เราโทรอันแม่อันนี้นะเราโทร
อืมอืม
นี่มีเท่านวลนี่เราโทรอันหาผู้อยู่เวียงนี่คือว่า ให้ลงมาเบิ่งว่าซั่น
ลูกชายแล้วบ่เจ้าอยู่เวียง
อืม บางบ่อย่าไปกินข้าวนี่
อืม
อันนั้นอึ๊บ
มาเด้อพี่น้องกินข้าว
นั่นก็นั่งรักกันหา
อะโก้ยย่างจนขาลอย
ลาบขาว
สบายดีพี่น้อง
ลาบเนื้อใส่หนัง
ทูเนี่ย ทูเนี่ย
เอฟซีว่าเพื่อนอ้ายผู้อ้ายกินข้าวจะเถื่อ
เห็นแล้วขับมาแล้วกินโลด
กลับมาแล้วกินก่อนหมู่มื้อพี่น้องมื้อนี่ก็กินแล้ว
อืม
กินข้าวกับต้มไข่กับมาม่าล่ะ หากแม่เอื้อนมากินข้าวนำ ก็เลยมากินอีก
อืม เดี๋ยวหามาเคยหน่อย
เพื่อนหน่อยก็ให้ย้อยเก็บหา พักเขาหน่อยบ่ได้กินนะออกไปสะอยู่
ไปเบิ่งมาเคอพอนะ
ต้องกินบ่แบบ
นะไปเบิ่งมาเคอ
โคมอยู่ใต้บักอ้าย เอาร้อยไปเสี่ยงเงี้ยคมเงี้ยมาเกลือให้พอนะ
เนี่ยเครือมันบ่เห็น
เห็นพี่ย่างมึงอยู่
จบได้เกือบ
วันอื่นเลยสิได้หยุด
เออ มัน พอเท้าไปเนี่ยก็ชุ่มคอยไปสิไปเฮ็ดซัก ตามคน
ไปงาน มื้ออื่นเขาก็ขี่ลงมั้ง
เห็นไอ้แดงโพสต์เอาไว้วันเสาร์
อืม ถ้าเห็นมันแล้วก่อนวันเสาร์ก็เอาลูกให้มาอยากไป เขาจะไปเห็นเบี้ยซอยเขาเจ้า บัดที่อีพ่ออีแม่ไปหลังแล้วก็มาซอย ทางซอยมาจักถือภาพถือหมีมาใหาย ไปหลัง พอแล้ว
เสียชีวิตอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ แม่เฒ่ากำ แม่ใหญ่เจรัง
เผา เราเผา
อายุเท่าไรร้อยสี่ปี
เขาอาชีพปีบ่
อืมแค่ไอ้แดงโพสต์
อืม
อายุร้อยสี่ปีแล้วว่ะ
หล่นไปคือใบไม้แล้วผู้เฒ่า
อืม อืม คนเฮา อยู่ฮอดร้อยสี่ปีถือว่าเนาะ
แล้วก็บางทีเราก็ลงหน้าลงหลัง
ฮะ
ลงบ่ได้
มีได้บ่
บ้า
มาจ้ะคันมันไม่ได้จ้ะ
เอาพันกัน
เดี๋ยวเราไปเก็บ อีก
บ่เห็นก็บ่เห็นเลย
เดี๋ยวเราไปเก็บ มะเขือเรือมะเขือเรือมะเขือดำเรือมะเขือเรือมะเขือน่ะ
เก็บ มะเขือดำไม่สิเหลือ
เราจะลงลงลืมๆกับกัน
เรือมะเขือเรือมะเขืออย่าง
จังมะเขือหยังแล้ว
มันเถื่อเขาไปซื้อเครื่อง อันเราก็ว่า เราก็ว่าเขาสิไปเอาของเราแล้วก็
ที่เรื่องบ้า
ห้องลูกห้องร้านเรา
อ่าที่มีขโมยบ่
เรือขี้เหลืองเหรอ
อืมลูกร้านก็โอ้ยเขาอยู่อยู่
ฮะขี้เหลืองเยอะ ฮะเอาขี้เหลืองเยอะ
อืมนี่เอามาเกลือข้างห้องน้ำ
อืมเข้ามาได้บ่ได้ ดู
มันเผื่อแล้วเขาเฮือนไพ่แล้วเขาเฮือนเฮือนไป เขาก็ว่า แล้วก็ว่าเขาบอกเปิดไพ่มันคือมืดแท้เรา
บ่เห็นหัว
ถ้ามันแท้เราบ่เห็น
แม่จานคิดห้องก็เสีย แม่จานคิดก็ เสียทับใส่บุญ ป้าป้า มาแม่เฒ่ากำก็เสียทับใส่บุญงานแจก
มื้ออื่นได้งานแจกนะ
อืม
เข้าได้มันบักน้ำมัน
มีแต่คนมีบุญ
แม่
ตายทับใส่บุญ
มันบ่แม่บักเขือน่ะ
หืม
บ่มีแต่กระยาเลย
เอาน้ำบ่
อืม มันมาบักมือเฮา
ไป ไป
มื้อนี้ก็กินข้าวเท่างามนี่จ้ะ มีแต่ไง
อ้าม
แม่
มีแต่เพชรอืมอืม แต่สิเพชรทางได้มาพริกเนื้อหนึ่งก็บ่ได้ใส่ให้
อ้ามอ้ามอ้าม
อืม
แม่เขามันยิงกา
เผ็ดเลยเผ็ดย่ำมัน
เฮา
ผักชี
เนี่ย มามี หนังบายดีบอลลูนก่อนบายดีบอลลูน
บัดนี้ปลาลุงก็มาทางหน้าพี่แต่เห็นเป็นทางหลังเธอสิไปเห็น
บายดีบอลลูน
นั่งลง
อีจื้อ นางชมอยู่ว่าพุ่ง
ขับไปดีบอลล
แสบปากเดู้
น ขับไปดีบอล
ไปเอาติบข้าวไป
ลูน บ้า
อยู่เหินกลม
อืม
กับธงกับผาย
ไปเอาไป เอาที่ขาวให้พ่อจิไปบอกลุงกลมไป
ไป
ได้ได้ที่ไงเนี่ย
บอก เก็บเข่าไปอะ
ติบข้าวพอ
ห้องบ่เห็นหู
อืม
เออแคบใจ
อย่างผ่านกล้อง ทบได้เกิบหนึ่ง
คือเอาโคมเนี่ยไปลำนองเลยบอกอ่ะ
ทบเกิบนะ
เมื่อค่ำไปลำนองนะ ตั้งต่อกินพักอะไรนะ มันสิกินบ่มันเอาลงไปสระ พูด
อืม
อืมการพักที่หัวฉันแล่น
เออบอกเพิ่นนะ เดี๋ยว ที่เราไว้ไว้เดี๋ยวไปเบิ่งบัตรให้มัน
ๆแบบยัง
บัตรสปอนนี่มันตายแล้วยังมีไม่ตาย
โอ้เราก็สิบ่ฮู้หรือมันตายหรือบ่ตายโอ้ มันเบิดอายุหรือว่ามันตายแน่นี่บ่
อืม
ขั้นตอนละมาเราถ่วมทั้งที่มันก็ตาย ขั้นตอนละมาจำออกบ่มีเข้ามาตายของบ่เบิดอายุ
มาเฮ็ดบานมาเฮ็ด เอ็ม โอ ยู อยู่บัตร
เราสิไปนำ
อืม
เนี่ยบัดนั้นไปป้อมกับมันน้ำได้จ้ะ
แล้ว
เออฟังชวนเขาเจ้า
อยากสิทำได้
เอาเปิดแล้วเป็นพอกับเล็ก
อืม เอาไปที่ขึ้น งานข้าววางไว้
อืม คือเขาเห็นเป็นก็เคยไว้อย่างนี้ มึงดูพี่น้อง เบิ่งซอยกันดูพี่น้อง ดู เอ้า
ผมก็หน้าแต่สวง ไหนแหละ
เออทางนี้บ่แม่นเขาวิทย์ฝั่งนี้ไปฝั่งด้านแล้วบอก ไว้แล้วฝั่งนี้บ่ได้ยากบ่ได้ซ่า
อันนั้นก็ มันโคตรนั่นนี่ก็เอาโคตรได้ มันเป็นที่ชื่อ
มันก็ได้เสียเวลาย่างไปแทบบ่แม่นบ่มันโคตร
อืมก็ย่างไปตามแดนนั่นแหละ
อืม
บ่แม่นสิชื่อได้
ส่วนมากทางนี้มันมีแต่สื่อมีแต่ง่ายๆโลด
อืม
มันก็ไวแต่ว่า
อืม อันนั้นมันโคตรโอ้ยหน้าบักควันแฮงเต็กเป็นเลขแปดอยู่ แทกไปได้โอ้ยมาใหม่มาใหม่
นั่น
อันแทกทางให้แน่ว่าซั่นจงให้ทาง แท้ตกไปเมื่ออีก
นั่นแหละแล้วมันจะง่ายแล้วพัง มากินขันสมพักพี่น้อง อืม อืม อืม
แน่
แน่จะได้เห็ดตกถวยผัดแม่พี่น้องเอ้ย อันเงียบรอให้ปลาลุงนะ เงียบรอ โอ้
เออถือเนี่ย
ยช่างเลย
ทูเนี่ย ลุงพูดว่าเขาให้พังใหม่แล้วในนี่นะมันออกมาทางโพดย้ำเฮาโลดว่ะ
นะ อ่ะ อ่ะ
มาพังอ่ะบ่ให้บ่ให้เรา
เนี่ย ไม่เท่ายินนะ
อืม
ตัวย้ำเฮาโลดย้ำไปเกื้อกับข้าวก็ได้ว่ะ สบายก็มากแล้ว
อืม โอ้โหบ่ได้ไปนำพระเจ้าเนี่ย
นะเห็น แน่นอนโพดลงเปลี่ยนไอ้ปลาใบนั่งนั่งประทาน
อืม อะไรเงี้ยแต่จะใช้ถามว่ารักยังอยู่บ่สู้บ่ได้ยัง ของไผบ่พ่อของ เจ็บใบเพิ่น ยอดเห็นมันเนี่ยเป็นสองใบตันดินหมดแล้ว
เออห้องนั่งลงมาหามันโคตรมันบอก ก็เฮ็ดโคตรมัน
อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด อ่านบ่แม่นสิหมักยากปานนั้นแท้จ้ะ ยิ่งสื่อไผสื่อมัน หักให้หน้ายังคือเก่า บ่ได้ตรงบ่ได้ตัด
บ่ นี่โค้งกับโค้งไปตามนั่นแหละ
ไปเบิ่งดูค่ะ เขาหมักยากเลย ศอกหนึ่งเขาก็ให้โค้ง
ทูเนี่ย
อ่ะสู้ไปลูกนะ
ทูเนี่ย บ๊ายบาย ทุเนี่ย
อันยิ้มหวานใช่ปะลุงเนี่ย ยิ้มหวานยิ้มรอ โอ้อันนั้นยิ้มรอนะเบิดเท่านั้น